สวัสดีค่ะ ชุดทดลองนะคะสมาร์ทโฟนนะคะตัวท็อปของ Oppo นะคะกล้องกล้องสวยระดับเรือธงเลยนะคะ อันนี้คุณลูกค้าค่ะดูรุ่นดูสเปครุ่นไหนมาหรือยังคะ ยังไม่ได้ดูใช่ไหมคะเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะของตัว Oppo นะคะของตัว Find x3 Pro นะคะตอนนี้นะคะจากนะคะที่เป็นไปไม่ได้นะคะทำให้การเป็นไปได้เลยนะคะตอนนี้นะคะจะให้มาพร้อมกับถึงสองสีเลยนะคะสีแรกนะคะไม่ว่าจะเป็นสี Gloss Black หรือว่าสีดำนะคะอีกหนึ่งสีจะเป็นสี Blue หรือว่าสีน้ำเงินนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนเลยนะคะสีแรกนะคะสีดำเลยนะคะตอนนี้นะคะจะให้นะคะมาถึงพร้อมถึงความแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงนะคะแถมของเรานะคะอยากให้มาพร้อมทั้งกับขึ้นรูปนะคะแบบกรอบกล้องแบบไร้รอยต่อนะคะผ่านความร้อนนะคะ ขึ้นรูปเพียงแค่ชิ้นเดียวนะคะตอนนี้นะคะสำหรับสีดำนะคะตอนนี้ให้ความแข็งแกร่งนะคะมาพร้อมกับเหมือนกับรถซุปเปอร์คาร์ของเราเลยทีเดียวนะคะยังมาพร้อมกับความเงางามเลยนะคะสำหรับการตรวจเช็คความพร้อมเลยนะคะไม่ว่าเราจะเอาใช้เป็นส่องนะคะส่องแทนกระจกหรือว่าตรวจความพร้อมของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนที่การจะไปประชุมหรือว่าเช็คความพร้อมหรือว่าก่อนรับประทานหรือทำอาหารทำอะไรเสร็จแล้วนะคะตอนนี้สวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคุณลูกค้าลองจับสัมผัสดูนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้าชอบไหมคะสีนี้ อ๋อยังมีอีกหนึ่งสีเลยนะคะจะเป็นสี Blue นะคะก็คือเป็นสีน้ำเงินนะคะตอนนี้นะคะก็คือได้นะคะก็คือแรงบันดาลใจนะก็คือคลื่นกระทบซับหัวใจเลยนะคะเป็นสี สี Blue หรือว่าสีน้ำเงินเลยนะคะให้มาพร้อมกับพื้นผิวเหมือนกับผิวทารกนะคะที่มาพร้อมกับเนื้อ matte นะถึงตั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทำให้เรานะสัมผัสนะคะตอนนี้เนียนนุ่มละมุนนะคะก็คือที่สำคัญนะคะยังสามารถป้องกันนะคะถึงตั้งรอยนิ้วมือนะคะถึงตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะแบบน่าสัมผัสแล้วไม่เบาเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังไม่พอเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าชอบหรือว่าชอบไปดูหนังหรือว่าไปโรงเข้าโรงภาพยนตร์ไหมคะ ตอนนี้สำหรับของ OPPO Find x3 Pro ของเรานะคะยังให้มาพร้อมนะคะกับ Dolby Atmos หรือว่าระบบเสียงนะคะเสียงดังเหมือนกับเราลองอยู่ในโรงภาพยนตร์เดี๋ยวลองคุณลูกค้าลองฟังดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเห็นไหมคะถ้าเกิดเรานะคะหรือว่าเข้าซื้อตั๋วหรือว่าซื้อบัตรน่ะเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์นะคะตอนนี้นะคะโอ้โฮบัตรตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยโอ้โฮ หลายครั้งก็ถือว่าแพงเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังไม่พอนะคะของ Oppo ของเรานะคะยังมาพร้อมนะคะกัดหรือว่าการร่วมมือหรือว่าของเซ็นเซอร์นะคะ ไอ เอ็ม เอส นะคะเจ็ดหกหกเลยนะสำหรับการถ่ายภาพนะคะของเลนส์ Ultra Wide หรือว่าเป็นกล้องหลักคู่นะคะถึงตั้งห้าสิบล้านพิกเซลหรือว่าเป็นกล้องที่ถ่ายรูปสวยและความละเอียดมากๆเลยทีเดียวนะคะถือว่าอาจจะมีเฉพาะของรุ่นของ OPPO Find x three Pro ของเราเลยนะคะแล้วก็ยังไม่พอเลยนะคะยังให้มาพร้อมกับการถ่ายภาพเลนส์ถ่ายกล้องแบบ Micro Lens เลยนะคะเหมือนกับว่าเราใช้กล้องจุลทรรศน์ว่าเหมือนกับเราใช้กล้องโปรถ่ายเลยทีเดียวนะคะทำให้เห็นถึงความคมชัดมากๆแล้วก็ขยายนะถึงตั้งหกสิบเท่าเลยทีเดียวนะคะ ยังพร้อมกับระบบเสียงแบบ Dolby อีกด้วยเลยนะคะ หรือว่าถ้าเรานะชอบสำหรับเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะคะ ยังมาพร้อมนะคะกับระบบนะคือ ไอ ซี อี สองจุดศูนย์ นะคะตอนนี้นะคะการถ่ายภาพนะคะแม้ว่าเราจะถ่ายรวดเร็ว หรือว่าแม้ของมือเราจะสั่นตอนนี้ ก็ยังสามารถเก็บภาพหรือว่าบันทึกถึงความทรงจำได้เห็นความถึงความคมชัดของรูปภาพของเราเลยนะคะของ Oppo ตอนนี้ของ Find x3Pro นะคะเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ยังให้มาพร้อมเลยนะคะกับสเปคที่สูงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ แรม สิบสอง หรือว่าตั้ง รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกเลยทีเดียวนะคะ กับหน่วยประมวลผลนะคะ ซี พี ยู นะคะ Snapdragon หกหก แปดแปดแปด เลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้กับระบบ SuperVOOC นะคะ ก็คือ หกสิบห้า วัตต์ สองจุดศูนย์ ของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือชาร์จแค่ สามสิบเอ็ด นาทีก็คือแบตถือว่าเต็มถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ดีไซน์สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆของคุณขอบคุณค่ะ